อย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ให้ดูคนจากภายใน ในสังคมปัจจุบันเรามักถูกดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ภายนอกไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายบุคลิกภาพหรือหน้าตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจมีผลต่อการตัดสินใจของเราในหลายๆ ด้าน เช่น การเลือกเพื่อนการเลือกคู่ครอง หรือแม้กระทั่งการเลือกพนักงานในที่ทำงาน มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันว่ารูปลักษณ์ภายนอกมีผลต่อการตัดสินใจของคนเราเช่นงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดในปี 2005 พบว่าผู้สมัครงานที่มีรูปลักษณ์ดีมีโอกาสได้รับเงินเดือนสูงกว่าผู้สมัครที่มีรูปลักษณ์ธรรมดาถึง 10.5% นอกจากนี้ยังมีการทดลองโดย American Psychological Association ที่พบว่าคนที่ดูดีมีแนวโน้มจะถูกมองว่าเข้าสังคมเก่ง มีความฉลาดและเหนือกว่าคนทั่วไป อย่างไรก็ตามการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการรู้จักคนที่มีคุณค่าและความสามารถที่แท้จริง การตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกยังอาจทำให้เกิดอคติทางความคิดที่ทำให้เรามองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของคนอื่น การพัฒนาตนเองให้มีความมั่นใจและมีบุคลิกภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราควรจำไว้เสมอว่าคุณค่าที่แท้จริงของคนอยู่ที่จิตใจและการกระทำไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก มีนิทานมาเล่าให้ฟังครับเรื่องเจ้าหญิงและช่างไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่ห่างไกลมีเจ้าหญิงนามว่าออโรราเธอเป็นเจ้าหญิงที่งดงาม และมีจิตใจดีแต่เธอมักจะถูกคนรอบข้างตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกเสมอ วันหนึ่งเจ้าหญิงออโรราตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจหมู่บ้านรอบๆพระราชวัง เธอปลอมตัวเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดาเพื่อที่จะได้เห็นชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง ขณะที่เธอเดินทางไปถึงหมู่บ้านหนึ่ง เธอได้พบกับช่างไม้หนุ่มชื่อว่าแจ็ค แจ็คเป็นคนที่มีรูปลักษณ์ธรรมดาแต่มีฝีมือในการทำงานไม้ที่ยอดเยี่ยม เจ้าหญิงออโรราและแจ็คได้พูดคุยกันและเธอได้เรียนรู้ว่าแจ็คเป็นคนที่มีจิตใจดีและมีความสามารถมากมาย แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่งดงามแต่เขาก็มีความสามารถและความตั้งใจที่น่าชื่นชม เมื่อเจ้าหญิงออโรรากลับไปที่พระราชวังเธอได้เล่าเรื่องราวของแจ็คให้กับพระราชาฟัง พระราชาตัดสินใจที่จะเชิญแจ็คมาที่พระราชวังเพื่อแสดงฝีมือของเขา เมื่อแจ็คมาถึงเขาได้สร้างผลงานที่งดงาม และได้รับการยอมรับจากทุกคนในพระราชวัง ในที่สุดเจ้าหญิงออโรราและแจ็คได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจ้าหญิงออโรราได้เรียนรู้ว่าการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะความสามารถและคุณค่าที่แท้จริงของคนอยู่ที่จิตใจและการกระทำ หวังว่านิทานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเห็นคุณค่าของคนจากภายในมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับ ทำไมเราถึงไม่ควรตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก คุณคิดว่าการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกมีผลกระทบต่อการทำงาน หรือการศึกษาอย่างไร คุณเคยมีประสบการณ์ที่ถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือไม่ สรุปนะครับ เราควรเปิดใจและมองคนจากภายในไม่ใช่มองจากภายนอกเพียงอย่างเดียว เพราะรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าหรือความสามารถที่แท้จริงของบุคคลนั้น การตัดสินจากภายนอกอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด และการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ควรให้ความสำคัญกับคุณลักษณะภายในและการกระทำของบุคคลมากกว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ มองจากภายในมาฟังเพลงนี้กันครับ
เราเปิดใจให้กว้างใหญ่ไม่มองแค่สิ่งที่เห็น ให้รู้จักคนที่ใจความจริงใครมีค่าเท่าไร อย่าหยุดที่ผิวนอกกายสิ่งที่เห็นมันไม่พอหัวใจนั้นยิ่งใหญ่กว่าต้องมองลึกเข้าไปในตัวมองจากภายใน อย่าตัดสินใจเร็วไป ให้เราได้รู้ใจมาค้นหาความเป็นจริง โอกาสมันอยู่มือเราสร้างมิตรภาพยาวไกลเปิดใจรับคนเข้ามารู้ค่าในสิ่งเขามี โอกาสมันอยู่ในมือเราสร้างมิตรภาพยาวไกลเปิดใจรับคนเข้ามารู้ค่าในสิ่งเขามี ออกจากภายใน อย่าตัดสิน ใจเร็วไป ให้เราได้รู้ใจ มาค้นหาความเป็นจริง มิตรภาพเกิดจากความจริง ให้ทุกสิ่งบอกเรื่องราว เปิดใจเข้าใจให้ดีใจของคนมันวิเศษ